Ksisters LittleChef
Ksisters LittleChef
ใช่ค่ะคลิปนี้เราใช้คนทำวันนี้แอปเปิ้ลมีแป้งสาลีผงฟูเกลือ cinnamon แมกนัส เนยละลายน้ำตาลทรายแดง
ไข่
กลิ่นวานิลาถั่ว
มินิเมาแอปเปิ้ล
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่มันขเย่ ผสมแป้งสาลีผงฟูเกลือ cinnamon แมกนัส คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ค่ะ ที่ละละลายกับราชแดง ที่ ที่ประมาณสองนาทีค่ะ ไม่ค่ะอยากกินวันนี้ลาที่ให้เข้ากันค่ะ
ว้าว ว้าว
ใส่ส่วนผสมแป้งลงไปให้ไม่พาให้ผสมค่ะ ใส่แอปเปิ้ลกับถั่วสับลงไปเราไม่เข้ากันค่ะ ใส่ชามไปขึ้นไปนิ้วเหี่ยเรียบแล้วโรยถั่วค่ะ ค่ะจะอบและเป็นเซลเซียส thirty-five minutes ค่ะ
ไปกันค่ะ
ขอให้สนุกกับฉันนะคะเย้เสร็จแล้ว
เปอ จะมีบินมา
อร่อยมากเลย
แอปเปิ้ล
บ๊ายบาย